กลับมาภาคนี้
ก็ต้องเหมือนเดิมนะครับ ก็ต้องทำให้เต็มที่เหมือนเดิมครับ ก็เอาฟอร์มตัวเองกลับมาสี่ปีที่แล้วก็เอากลับมาให้ได้ครับ
ตอนนี้เริ่มกลับมาหรือยัง
ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ
ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ ก็ถือว่าก็เกือบเต็มร้อยแล้วครับก็ต้อง
โอ้ สองไฟต์เนี่ยเกือบเต็มร้อยแล้วนะ
ครับครับผมก็ได้หายใจเต็มที่เลยครับห้ายกไปเต็มที่เลยครับ
ในใจมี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 ใครไหมที่อยากจะชกด้วยอะไรเงี้ยมีไหม
ครับ
มีไหม
ตอนนี้ก็ยังไม่มีครับก็แล้วแต่โปรโมเตอร์เลยครับแล้วแต่เสี่ยโบ๊ทเลยครับ
พิกัดเท่าไหร่ที่คิดว่าน่าจะชกดีที่สุด
ร้อยยี่สิบสี่ยี่สิบห้าครับ
เฮ้ย
ร้อยยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
โอเค
ครับผม
ร้อยพิกัดนี้
ครับ
สองพิกัดนี้พี่นัทครับ
ครับ
ไฟไฟหน้าไฟหน้าไฟหน้านี่โอกาสที่น้องต้องเจอใคร
ไปแล้ว ครับผม ไฟหน้าเนี่ยทางบริษัทเนี่ยเห็นเสี่ยเนาเสี่ยโบ๊ทขึ้นรายการไปแล้วเขาตั้งไว้กับเพชรไทยแลนด์
โอ้เพชรไทยแลนด์
วันที่หนึ่งนะถ้าผมจำไม่ผิดนะวันที่หนึ่งเพราะรายการของพี่เนี่ยออกรายการถึงถึงยี่สิบเก้าพฤศจิกาแล้ว
ครับครับครับผม โอ้โห
เริ่มอีกทีก็คือวันที่หนึ่งกับวันที่สองเห็นเขาตั้งไว้กับเพชรไทยแลนด์
อ่า ถูกหน้าเลยใช่ไหมพิกัดเท่าไหร่พิกัดเท่าไหร่
ครับร้อยยี่สิบสี่ปอนด์กับเพชรไทยแลนด์
ร้อยยี่สิบสี่
ครับผม
ได้ไหมร้อยยี่สิบสี่
โอเคครับร้อยยี่สิบสี่โอเคครับ
ได้ไหมเคยเจอกันยังอ่ะเพชรไทยแลนด์
ยังไม่เคยเลยครับ
คิดว่าเราจะชนะได้ไหม
ก็คิดว่าก็ถ้าซ้อมดีก็เต็มที่แก้ทางมวยไปก็ถือว่าน่าจะชนะได้ครับ
อ่า มีลู่ทางชนะใช่ไหม
ครับผม
อ่าเอามีอะไรฝากถึงพี่เพชรเพชรไทยแลนด์ไหมไหนๆก็จะเจอกันแล้วอ่ะ
ก็วันที่หนึ่งก็เตรียมตัวฟิตซ้อมให้เต็มที่ครับไว้เจอกันนะครับพี่
เอาละครับผมนี่ น้องเขากลับมาแล้วครับผม
แม่ถ่ายรูปคู่ก่อน
รักน้อยนะฮะเลยด้านโน้นเลยด้านโน้น
ครับ สมรักน้อยเดี๋ยว